หนึ่งสิ่งที่ผมเพิ่งได้เรียนรู้มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็คือแค่เราเลิกเป็นคนที่ขี้อิจฉาคนอื่นเราก็รวยไปนานแล้วครับ วันนี้ผมมีความลับบางอย่างของคนที่รวยเนี่ยมาบอกกับทุกคนครับก็คือเวลาที่คนรวยเนี่ยเขาต้องการจะได้อะไรบางสิ่งหรืออยากจะได้อะไรเนี่ยนะครับเขาจะยกย่องเชิดชูคนที่มีมันหรือคนที่สามารถทำได้สมมติว่าเขาอยากจะมีรถซุปเปอร์คาร์สักคันหนึ่งใครที่มีรถซุปเปอร์คาร์เขาจะชื่นชมเขาจะยกย่องคนนั้นว่าเอ้ยคนนี้เก่งว่ะสามารถหาได้สามารถทำได้หรืออยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จใครที่ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จเขาก็จะชื่นชมยกย่องเขาคนนั้นแทนที่จะไปอิจฉาซึ่งไอความลับเหล่านี้เนี่ยนะครับผมเจอมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือคลาสสิกมากนะครับของ ที ฮาร์ฟ เอคเคอร์ ก็คือหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านสามารถไปหาซื้ออ่านกันได้นะครับหรือถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะสนับสนุนผมเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ข้างใต้คอมเมนต์ผมก็จะได้ค่าขนมกลับมาเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดใครยังไม่รู้จัก ที ฮาร์ฟ เอคเคอร์ เนี่ยนะครับอีตาเนี่ยเขาเป็นคนคิดค้นเรื่องของกฎของซิกจาก็คือการบริหารเงินโดยแบ่งเงินออกเป็นหกกองซึ่งสามารถไปหาดูกันได้นะครับแต่ประเด็นหลักๆที่เราจะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของการชื่นชมคนอื่นแทนที่จะอิจฉาคนอื่นถ้าเกิดว่าเราต้องการสิ่งใดเนี่ยนะครับให้เราชื่นชมคนที่มีสิ่งนั้นและเราจะมีโอกาสได้สิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นซึ่งสิ่งนี้นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์มันคือวิทยาศาสตร์นะครับที่สามารถพิสูจน์ได้เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพิสูจน์ไปพร้อมๆกันอย่างแรกนะครับทำไมผมถึงบอกว่าเมื่อเราชื่นชมคนอื่นแทนที่จะอิจฉาเขาเราจะมีโอกาสได้สิ่งนั้นกลับมามากกว่าเดิมเพราะว่าอะไรนะครับเหตุผลที่หนึ่งนะครับก็คือจากเดิมเนี่ยนะครับที่ถ้าเราอิจฉาเขาเราจะด่าเขาเราจะแขวะเขาถูกต้องปะแล้วสิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างจากคนคนนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเปลี่ยนจากด่าอิจฉาเปลี่ยนเป็นชื่นชมสิ่งที่มันตามมาก็คือจากเดิมที่เราจะปิดกั้นตัวเองจากคนคนนั้นเราจะกลายเป็นเปิดรับคนคนนั้นมากยิ่งขึ้นแล้วพอเราเปิดรับคนคนนั้นมากยิ่งขึ้นสิ่งที่มันตามมาคืออะไรครับโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้จากคนคนนั้นจะมีเยอะมากครับคือลองคิดดูนะสมมุติว่าวันนี้คุณไปเจอใครบางคนแล้วคุณปิดกั้นโอกาสตัวเองไม่ไปทำความรู้จักกับเขาเพราะว่าคุณอิจฉาเขาสิ่งที่มันตามมาก็คือคุณก็จะปิดกั้นตัวเองแล้วคุณก็จะเดินออกไปไปใช้ชีวิตของตัวคุณเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชมเขาชื่นชมในความสามารถชื่นชมในความเก่งของเขาสิ่งที่มันตามมาคืออะไรครับคุณจะนั่งวิเคราะห์เขาว่าเชี่ยคนนี้แม่งเก่งว่ะสามารถทำในสิ่งที่เราอยากได้ได้ด้วยเขาทำยังไงวะเขาถึงสามารถทำได้มันจะเกิดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นมันจะเกิดการเปิดรับอะไรบางอย่างมากยิ่งขึ้นเมื่อเราเปิดรับอะครับมันจะมีแต่ดีกับดีเราจะได้เรียนรู้จากเขาว่าเขาทำยังไงเขาถึงได้สิ่งนี้มาเราจะได้ไปทำตามเขาหรือแม้กระทั่งเมื่อเราเปิดรับโอกาสที่เราจะไป keep connection กับเขาก็มากเท่านั้นจากเดิมที่เราวิเคราะห์เขาด้วยสมองของเราเองพอเราเปิดรับมากยิ่งขึ้นใจกว้างมากยิ่งขึ้นเราเดินเข้าไปทำความรู้จักกับเขาเขาอาจจะบอกเทคนิคอะไรบางอย่างให้กับเราก็ได้ให้เราสามารถทำในแบบที่เขาทำได้นึกออกปะฉะนั้นครับเหตุผลแรกถ้าเกิดคุณอิจฉาเขาคุณจะปิดรับทุกอย่างจากคนคนนั้นแต่ถ้าเกิดคุณเปิดรับนะไม่อิจฉาเขาชื่นชมเขา สิ่งที่มันตามมาก็คือโอกาสที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แบบที่คนคนนั้นทำได้จะมีมากกว่าเดิม เพราะว่าคุณจะเรียนรู้จากเขา ต่อมาครับเหตุผลที่สองเราจะสามารถ keep connection กับเขาได้ครับ คนที่อิจฉาคนอื่นครับเดินเข้าไป keep connection มันดูออกครับว่ามันมาเพื่อผลประโยชน์ แต่คนที่ชื่นชมคนอื่น ชื่นชมในความสามารถของคนอื่น เดินเข้าไปชื่นชมเขาแล้วถามเคล็ดลับว่าเขาทำยังไง มันดูออกนะครับระหว่างคนสองประเภทนี้ แล้วเขาจะเลือกปฏิบัติดีกับคนอย่างหลังมากกว่า ฉะนั้นนะครับเมื่อเราเปิดรับและเราชื่นชมเขา โอกาสที่เขาจะมาเป็น friend กับเรามีเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาล แล้วนอกจากคุณจะได้เรียนรู้วิธีการในการไปถึงเป้าหมายอะไรบางอย่าง จากเขาคนนั้น คุณอาจจะได้ร่วมงานกับเขาในเรื่องอื่นๆต่อไปด้วยก็ได้ สมมติว่าคุณมีเป้าหมายว่าคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจนะครับมีรายได้ปีละหนึ่งร้อยล้านบาท คุณไปเจอเขาคนนี้ คุณเรียนรู้จากเขา คุณไปสร้าง connection กับเขา โอกาสที่คุณจะสามารถทำได้แบบเขาอะมันก็เพิ่มมากขึ้นแล้วถูกปะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณอิจฉาเขา โอกาสที่คุณจะมีผลลัพธ์ มีธุรกิจเป็น หนึ่งร้อย ล้านบาท ถามว่ามันยังมีโอกาสเกิดขึ้นจริงอยู่ไหม มีโอกาสเกิดขึ้นจริงครับ แต่มันจะยากกว่าเดิมแน่นอน ถูกต้องปะทำไมเราไม่ทำให้ชีวิตเรามันเป็นเรื่องที่แบบง่ายๆ เรียบง่าย ทำไมเราถึงต้องทำให้ชีวิตเรามันยากขึ้นอะแค่เราชื่นชมเขา ชีวิตเราจะ happy ขึ้น ไม่เสียสุขภาพจิตด้วย ชีวิตดีขึ้นเร็วกว่าเดิมด้วย เพราะว่าได้ connection ได้เรียนรู้จากเขา มันมีแต่ดีกับดี แต่การปิดลับตัวเอง การอิจฉาคนอื่น มันมีแต่เสียกับเสีย ถูกต้องปะแล้วข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ สาม ซึ่งมันสำคัญมากๆครับ เรียกได้ว่าเป็นข้อที่เด็ดที่สุดสำหรับคลิปนี้เลยก็ว่าได้ก็คือ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าโลกของความเป็นจริงกับโลกของออนไลน์ มันมีบางสิ่งที่เหมือนกันอยู่ ในโลกของออนไลน์ครับ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมถูกต้องไหมครับ เวลาที่เราเล่น ไอ จี เวลาที่เราเล่น Facebook เนี่ยนะครับอัลกอริทึมหรือ เอ ไอ เนี่ยเขาจะตรวจสอบนะครับว่าเราเป็นคนที่ชอบเนื้อหาแบบไหน แล้วก็จะส่งเนื้อหาแบบนั้นเข้ามาใน feed เราเป็นประจำถูกต้องปะเพราะว่าในโลกออนไลน์มีอัลกอริทึมแต่บนโลกความจริงก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันครับบนโลกแห่งความเป็นจริงนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบสิ่งใดหรือคุณต้องการสิ่งใด คุณมีแนวโน้มที่จะเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นมากกว่าปกติ สมมติวันนี้คุณอยากได้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มากเลย ร้อยวันพันปีคุณไม่อยากได้นะครับ คุณขับอยู่บนท้องถนนนะคุณก็ขับของคุณไปเรื่อยๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความอยากจะได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตาม เวลาที่คุณขับรถอยู่บนท้องถนน คุณจะมองซ้ายมองขวาแล้วคุณก็จะเจอแต่ไอเชี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู ว่ะ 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 ถูกต้องปะร้อยวันพันปีตอนที่คุณไม่อยากได้ บี เอ็ม คุณแทบจะไม่เจอ บี เอ็ม เลยนะ แต่เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณอยากจะได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู โลกใบนี้จะทำให้คุณเห็น บี เอ็ม ดับเบิลยู บ่อยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอะไร นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แล้วบนโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีอัลกอริทึมนะครับ พระเจ้าไม่ได้เป็นอัลกอริทึมสร้างให้เราเห็น บี เอ็ม ดับเบิลยู บ่อยๆ แต่สิ่งนี้คือวิทยาศาสตร์ครับ สมองของเราเนี่ยนะครับจะสามารถรับรู้อะไรบางอย่างได้อย่างมีขีดจำกัด จะสามารถรับรู้ในสิ่งที่เราอยากจะเห็นมันแค่อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการสิ่งใด สมองจะไม่รับรู้สิ่งนั้นครับ ถ้าเกิดทุกคนยังไม่เห็นภาพ ลองทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกันครับ สมมตินะครับว่าคุณเป็นคนที่เกลียดสีแดงมากๆนะครับ แต่คุณเป็นคนที่ชอบสีขาวมากๆ ผมจะให้เวลาทุกคนประมาณ ห้า วินะครับ นับให้ได้นะครับว่าในกองหนังสือนี้มีหนังสือที่เป็นเล่มสีขาวอยู่กี่เล่ม ห้า วิเท่านั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโคตรหนักเลยนะครับโอเคตอนนี้ทุกคนนับแล้วใช่ไหมครับว่าในกองหนังสือตะกี้มีหนังสือที่เป็นเล่มสีขาวอยู่กี่เล่มคำถามที่ผมจะถามต่อไปนี้นะครับจงบอกมาว่าในกองหนังสือเมื่อกี้มีสีแดงอยู่กี่เล่มตอบได้ไหมครับมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบไม่ได้อย่างแน่นอนถ้าเกิดคุณไม่ได้โกงผมมานะโอเคป่ะคุณตอบไม่ได้แน่นอนว่ามันมีหนังสือที่เป็นปกสีแดงอยู่กี่เล่มคุณจะนับแต่ปกสีขาวถูกต้องปะนี่แหละครับคือกระบวนการของสมองเมื่อคุณต้องการสิ่งใดคุณจะเห็นสิ่งนั้นแต่เมื่อคุณไม่ต้องการสิ่งใดคุณแทบจะไม่เห็นสิ่งนั้นเลยด้วยซ้ำเหมือนกับสีแดงผมบอกว่าอะไรสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ชอบสีขาวมากๆและคุณเกลียดสีแดงมากๆคุณชอบสีขาวคุณเห็นแต่สีขาวแล้วคุณก็นับว่าสีขาวมีกี่เล่มแต่สีแดงสีที่คุณเกลียดมันไม่ได้อยู่ในสายตาคุณเลยมันหายไปเลยคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีกี่เล่มถูกต้องปะนี่แหละครับคือการทำงานของสมองสมองจะเลือกเห็นเลือกรับในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการจะเห็นเท่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าบนโลกแห่งความเป็นจริงอะครับในหนึ่งวิหรือหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเนี่ยเป็นร้อยๆอย่างนะครับมันเกิดขึ้นเยอะมากสมองของเราไม่สามารถรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเพราะถ้าเกิดสมมติว่าในหนึ่งนาทีนะครับมันมีเหตุการณ์บางอย่างรอบตัวเราเนี่ยเกิดขึ้นมาหนึ่งร้อยอย่างถ้าเกิดสมองรับหนึ่งร้อยอย่างเข้ามาปุ๊บสมองมันจะ overload ครับมันเยอะเกินไปมันจะเหมือนคอมที่มันแบบมันค้างอะนึกออกปะข้อมูลมันเยอะเกินอะสมองของเรามันจะมีการคัดกรองครับว่าเฮ้ยไอคนคนนี้มันจะคัดกรองมาตั้งแต่จิตใต้สำนึกว่าไอคนคนนี้มันต้องการอะไรมันสนใจเรื่องไหนมันโฟกัสเรื่องไหนอยู่แล้วมันจะกรองแค่สิ่งเหล่านั้นอะเข้ามาให้เรารับรู้ครับส่วนสิ่งใดไม่จำเป็นมันจะออกไปโอเคปะ
เวิร์กช็อปที่หนึ่งเนี่ยนะครับต้องการแสดงให้เห็นว่าสีแดงก็เหมือนกับคนที่เราอิจฉาเขา เมื่อเราอิจฉาเขาเราจะไม่เห็นคุณค่าหรือประโยชน์ที่เราจะได้จากเขา เพราะเราเลือกจะปิดรับเขา แต่ถ้าเกิดเราชื่นชมในความสามารถเขา เราจะเปิดรับแล้วเรียนรู้จากเขาได้
อีกหนึ่งตัวอย่างครับที่ผมอยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยทำกันก็คือไปหาหูฟังมาครับไปหาหูฟังมานะครับ แอร์พง AirPods อะไรก็ได้นะครับไปหามาจากนั้นใส่มันเข้าไปครับใส่เข้าไปสองข้างนะครับตอนนี้คุณใส่หูฟังสองข้างแล้วใช่ไหมคุณกำลังฟังผมในหูฟังอยู่ถูกต้องไหมครับคุณลองถอดออกมาหนึ่งข้างครับถอดออกมาหนึ่งข้างนะคุณวางเอาไว้แล้วคุณลองฟังซิว่าบรรยากาศข้างนอกของคุณเนี่ยนะครับที่คุณไม่ได้ใส่หูฟังเนี่ยมันมีเสียงอะไรเกิดขึ้นบ้างมันมีเสียงรถขับไหมมันมีเสียงป้าข้างบ้านพูดอยู่ไหมมันมีเสียงคนโบกเวกโวยวายหรือเสียงคนเดินอยู่ไหมหรือมันมีเสียงแตรอะไรอยู่ไหมนะครับลองฟังซิว่ามันมีเสียงอะไรอยู่ข้างนอกบ้างนะครับแล้วผมกำลังพูดอะไรอยู่นะครับพยายามทำสองสิ่งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับข้างนอกคือเสียงอะไรแล้วข้างในหูฟังเนี่ยผมกำลังพูดอะไรอยู่ฟังสองอย่างไปพร้อมกันนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับคุณจะบ้าถูกต้องไหมคุณจำเป็นต้องเลือกว่าคุณจะฟังสิ่งที่อยู่ในหูฟังคุณหรือคุณจะฟังสิ่งที่มันอยู่นอกหูฟังถูกต้องไหมครับเพราะสมองของเรารับรู้ได้แค่จำกัดมันไม่สามารถรับรู้ได้หมดนะครับคุณจำเป็นต้องเลือกว่าคุณจะฟังเสียงที่อยู่ข้างนอกหรือคุณจะฟังเสียงที่อยู่ในหูฟัง
เวิร์กช็อปที่สองครับต้องการแสดงให้เห็นว่ามันเป็นการย้ำและพิสูจน์ว่ามนุษย์เรานั้นจำเป็นต้องเลือกว่าจะโฟกัสอะไรและไม่โฟกัสอะไร ถ้าคุณโฟกัสแต่ความอิจฉา การกระทำของคุณก็จะเป็นตามที่คุณคิด คุณก็เลยจะไม่ได้ประโยชน์จากเขา แต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสไปที่การชื่นชมแทน คุณจะเจอประโยชน์จากคนที่คุณอิจฉา
นี่คือหลักวิทยาศาสตร์ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดคุณเลิกอิจฉาคนอื่นนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะได้สิ่งที่คุณต้องการมากกว่าเดิมถ้าเกิดคุณเลิกอิจฉาคนรวยป่านนี้คุณอาจจะรวยไปนานแล้วก็ได้นึกออกปะหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับที่ผมให้คุณทำเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของการหาหนังสือสีขาวสีแดงนะครับเรื่องของการใส่หูฟังฟังมันเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จความร่ำรวยผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าบทเรียนที่เราได้ทดลองกันไปเมื่อตะกี้ก็คือถ้าเราไม่ชอบสีแดงเราจะไม่เห็นสีแดงอยู่ในสายตาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราชอบสีแดงเราจะเห็นสีแดงอยู่ในสายตาด้วยถูกต้องไหมเพราะสมองของคุณจะให้คุณเห็นในสิ่งที่คุณอยากจะเห็นเท่านั้นเปรียบเทียบให้คุณเห็นภาพมากที่สุดสมมุติว่าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจทำแบรนด์เสื้อผ้าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีนิสัยขี้อิจฉานะครับมันจะปิดลับทุกอย่างไม่ว่าคุณจะไปที่สถานที่ใดไปเจอคนแบบไหนไปเจอกลุ่มคนใหม่ๆคุณจะปิดลับตัวเองคุณจะไม่เห็นสิ่งต่างๆเลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนที่ชื่นชมอะครับชื่นชมคนอื่นยกย่องคนอื่นคุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นกลับมามากกว่าเดิมเพราะเวลาที่คุณไปสถานที่ไหนเวลาที่คุณเห็นป้ายบิลบอร์ดว่ารับพิมพ์เสื้อคุณจะแบบเอ๊ะเห็นมันเป็นอันดับแรกๆถูกต้องปะหรือเลื่อน Facebook นะครับเลื่อนเลื่อน Facebook กำลังเพลินๆนะครับพอไปเจอ ad ad หนึ่งที่เขียนพาดหัวไว้ว่าสอนสร้างแบรนด์เสื้อผ้าไอ้พาดหัวอันนั้นนะครับหรือไอ้ ad Facebook อันนั้นมันจะหยุดสายตาหยุดนิ้วโป้งเราให้เราอยากจะดูต่อเพราะเราสนใจในเรื่องเรื่องนั้นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจในเรื่องนั้นเราก็จะถ่ายมันไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราไม่เห็น ad ข้อความหรือโฆษณาตัวนั้นเลยหรือเวลาไปสังสรรค์เจอผู้คนใหม่ๆลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนที่อยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่แล้วนะครับคุณอาจจะไปเจอผู้คนใหม่ๆในสังคมใหม่ๆเป็นสิบคนเลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครคนหนึ่งแนะนำตัวมาแล้วบอกว่าผมทำแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์นี้อยู่ครับคุณจะแบบเชื่อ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 มันทำแบรนด์แบรนด์นี้อยู่เหรอวะอยากจะเข้าไปคุยอยากจะเข้าไปถามเขาว่าเขาทำแบรนด์นี้ได้ยังไงการจะทำแบรนด์เสื้อผ้ามันต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างเห็นไหมว่าเมื่อคุณอิจฉาคุณจะปิดรับทุกสิ่งในชีวิตแต่เมื่อคุณเลิกอิจฉาคุณจะเห็นโอกาสอะไรหลายๆอย่างที่ชีวิตส่งมาให้กับคุณฉะนั้นนะครับเมื่อเราตัดสินใจว่าเราต้องการสิ่งใดสมองจะหาหนทางในการพาให้เราไปเจอกับสิ่งนั้นเหมือนกับที่เราขับรถอยู่บนท้องถนนแล้วเราก็เจอแต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู สุดท้ายนี้ครับในโลกของความเป็นจริงกับโลกออนไลน์เนี่ยนะครับสิ่งที่มันเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือในโลกของออนไลน์เนี่ยเมื่อเราชอบหรือต้องการสิ่งใดเราจะเห็นสิ่งนั้นบ่อยมากกว่าปกติแต่สิ่งที่โลกออนไลน์กับโลกออฟไลน์แตกต่างกันมีอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือบนโลกออนไลน์อัลกอริทึมเอาคอนเทนต์ที่คุณชอบขึ้นมาให้คุณดูคุณได้แต่ดูครับแต่ในโลกของความเป็นจริงสมองจะเลือกโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากจะเห็นแล้วคุณมีสิทธิ์ครับว่าคุณจะดูอย่างเดียวหรือคุณจะเดินเข้าไปคว้าโอกาสจากสิ่งที่คุณเห็นหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าถ้าเกิดใครอยากสั่งซื้อหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านและอยากจะ support ผมด้วยผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ข้างใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ